อ่ะสวัสดีครับ มาพูดคุยกันหลังเกมหน่อยนะครับแมนเต็ดอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกับอาร์เซนอลนะครับก็จบลงไปหมาดๆนะครับแมนเต็ดแพ้ในเวลา เก้าสิบ นาทีนะครับหนึ่งประตูสองแต่จุดโทษนะครับดวลจุดโทษนะฮะแมนเต็ดเอาชนะไปได้ สี่ ประตูต่อสามนะครับเรามาดูกันนิดนึงว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็จะเน้นไปที่ฝั่งของแมนเต็ดนะครับ ดูการจัดตัวก่อนนะครับก็ถือว่าจัดชุดใหญ่เกือบที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ ชุดแรกเนี่ยเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับมีอองเดลนาน่าเฝ้าเสานะครับกองหลังมีอารอน วานบิซาก้าเลนี่โยโรแฮร์รี่แม็กควาย แฮร์รี่อามาสนะครับแม็กควายนี่ลงเป็นเกมแรกหลังจากที่เจ็บไปตั้งแต่ปลายซีซั่นที่แล้วนะครับ มิดฟิลด์คู่กลางเป็นโทบี้คอลลิเยอร์กับกาเซมิโร่นะครับปีกขวาเป็นอามาดิอาโลปีกซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดนะครับให้เมสันเมาท์เหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเป็นตัวทำเกมนะครับอยู่ข้างหลังราสมุสฮอยลุนนะครับ ส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยก็มี ตัวหลักก็จะมีเบนไวท์นะครับมียูเลียนทิมเบอร์มีชินเซนโก้นะมีจอร์จินโยมีมาติโนเดกามีกาเบรียลเชซุสแล้วก็เลโดทอสซานะครับ เปิดมาเนี่ยแมนเต็ด เล่นได้คึกคักเลยนะครับอาร์เซนอลก็พยายาม press ใส่นะฮะตามสไตล์ของพวกเขาคือต้องบอกก่อนว่า อาร์เซนอลเนี่ย ระบบการเล่นวิธีการเล่นเนี่ยพวกเขาลงตัวมานานแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นการลองตัวลองผู้เล่นให้โอกาสดาวรุ่งเรียกความฟิตนะครับอาจจะเติมลูกเล่นอะไรเล็กน้อยๆให้นั่นเองแต่แมนเต็ดเนี่ยต้องเข้าใจว่า เทนฮากต้องต้องใส่อะไรบางอย่างเข้าไปในเกมด้วยเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมันสเปะสปะมากนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าอันนี้เป็นนัดที่สามแมนเต็ดมันค่อยๆเข้มข้นขึ้นค่อยๆดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นเกมนี้เนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของผลการแข่งขันเนี่ยมันต้องหรือว่าฟิตเนสของตัวผู้เล่นตัวหลักนะครับยังต้องใส่ วิธีการเล่นหรือ อะไรที่คุณจะต้องเพิ่มเติมจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยต้องใส่เข้าไปให้ได้นะครับซึ่งเราก็เห็นนะครับว่าแมนเต็ดเวลาโดน press เนี่ย แก้ press กันออกมาได้ค่อนข้างดีแล้วเวลามีบอลอยู่กับเท้าเนี่ยพยายามเล่นบอลจังหวะเดียวเร็วและมีความเข้าอกเข้าใจขยับเขยื้อนตัวกันเร็วขึ้นนะครับ ประตูแรกของเกมเนี่ยมาเร็วเลยนะครับแมนเต็ดออกนำก่อนตั้งแต่สิบนาทีแรกนะครับจากจังหวะที่บอลมาด้านซ้ายมาคาแรดฟอร์ดเนี่ยตวัดทีเดียวเลยนะครับจากประมาณริมเส้นเกือบกับกลางสนามครับตวัดทีเดียวเลยให้ลามุทอยลุนเนี่ยหลุดไปเก็บบอลแล้วก็กระชากหนีตัวประกบนะครับ เอ่อไอเดนเฮเวนนะเป็นกองหลังดาวรุ่งอาร์เซนอลเนี่ยอาศัยความเร็วกับความแข็งแรงของ upper body เนี่ยเบียดเข้าไปยิงลอดขาคาวหายเข้าไปนะครับ แล้วก็แมนเต็ดยังทำได้ดีนะครับบอลจังหวะเดียวนะครับความคึกคักในการแก้ press เนี่ยทำได้โอเคเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นบอลเปิดจากด้านข้างเข้ามาฮอยลุนพยายามจะ โผล่เข้าชาร์จนะครับแต่ว่าเท้าด้านหนึ่งอ่ะมันไปสไลด์แบบ กวาดเอาข้างเท้าเนี่ยสไลด์กับพื้นก็เลยลงมาเจ็บนะครับแล้วก็เล่นต่อไม่ไหวเปลี่ยนเลยนะครับ ก็ถือว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยไม่รู้ล่ะแต่ว่าเปลี่ยน safe เอาไว้ก่อนฮะไม่ไม่มีความจำเป็นจะต้องเสี่ยงนะครับ แล้วก็เกมก็กลับมาสูสีครับอาร์เซนอลก็ทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อาร์เซนอลมาได้ตีประตูตีเสมอจากกาเบรียลเชซุสนะครับเป็นการโดนเจาะด้านข้างนะ เป็นการโดนเจาะด้านข้างเคาะไปเคาะมาอาร์เซนอลแทงแล้วก็เปิดกลับเข้ามา หน้าปากประตูให้กับกาเบรียลเชซุสเนี่ย ชาร์จเข้าไปแต่ว่าถ้าดูภาพช้าครับมันเป็นจังหวะล้ำหน้าแต่โอเคละเกมกระชับมิตรอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรถือว่าเป็นการฝึกซ้อมไปแล้วก็ต้องชมกาเบรียลเชซุสว่าเขาเป็นคนที่ เคลื่อนตัว หาช่องหาจังหวะพื้นที่ได้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วมันจ่อๆอย่างนั้นยังไงก็ไม่พลาดนะครับอีกจุดหนึ่งที่เห็นก็คือ แม็กไวร์นะครับเพิ่งกลับมาลงเล่นก็ยังติดสนิมเกาะนิดๆอ่านะครับรวมถึงฮาริอามาสที่เหมือนตามประกบกาเบรียลเชซุสอยู่เนี่ยแน่นอนว่าประสบการณ์แล้วก็ ความเนียบในการเล่นเกมรับเนี่ยยังต้องยกระดับไปอีกนะครับ หลังจากที่ตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับเกมก็ดำเนินไปประมาณ สามสี่ นาทีอ่ะพอประมาณสักนาทีที่สามสิบเขามีเบรกเบรก cooling break นะ ก็ปรากฏว่าเลนี่โยโรมีอาการบาดเจ็บนะครับโยโรก็เลยโดนเปลี่ยนออกนะตอนที่ฮอยลุนเจ็บเนี่ยเป็น ฮานิบาเมดบรีลงมาแทนครับทีนี้พอโยโรเจ็บเนี่ยนะครับคนที่ลงมาแทนเนี่ยคือรีสรีสเบนเน็ตนะครับ หลายคนก็กังวลเอ๊ะมันจะเป็นเรื้อรังอะไรหรือเปล่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาโยโรก็ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บอะไรจะเป็นเพราะพื้นสนามด้วยหรือเปล่าเพราะมันเป็นสนามหญ้าเทียมนะครับแล้วก็ อาจจะเป็นการเร่งฝึกซ้อมเดินทางไกลมีแครมมีอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวรอติดตามเรื่องของอาการบาดเจ็บของทั้งฮอยลุนแล้วก็เลนี่โยโรนะภาวนาว่าอย่าหนักแต่ผมคิดว่าไม่น่าหนักมากนะคิดว่าไม่น่าหนักมากนะครับ อ่ะทีนี้เนี่ยครึ่งแรกก็จบ หนึ่งหนึ่ง นะครับพอครึ่งหลังเนี่ยแมนเต็ดเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนยกชุดสิบตำแหน่งนะครับ ในครึ่งหลังนะครับ เอริกเทนฮากยังให้โอนาน่าเฝ้าเสานะครับแต่ ที่เหลือเปลี่ยนหมดครับ outfield มีเจมส์แกลลอนนะครับยืนแบ็คขวามีวิลฟิชกับจอห์นนี่แวนยืนเซนเตอร์แบ็คซ้ายเป็นแซมเมเร่นะครับ มิดฟิลด์คู่กลางเป็น แม็กซี่โอดีเล่กับคริสเอเล็กเซนนะครับแล้วก็ปีกขวาเป็นอันโทนี่แม็กโทมิเนยืนยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็มีเจดอนซานโชยืนฝั่งซ้ายกองหน้าเป็นอีธานวีทลีย์นะครับครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลภาพรวมนะดูดีกว่านะครับแมนเต็ดก็ยังงงๆสไตล์แบบเป็นตัวผู้เล่น ชุดสองนะครับมันก็มีความเข้าใจเข้าขากันค่อนข้างน้อยแล้วก็การแก้พงแก้ press มันไม่ได้เนียบมันไม่ได้ดูดีเหมือนในครึ่งแรกนะเพราะนั้นก็ เป็นเกมที่ ครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลดีกว่าแล้วก็มาได้ประตูจากกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ตัวสำรองของอาร์เซนอลนะครับได้บอลด้านซ้ายแล้วก็โยกตัดเข้ามาโยกหลบเจมส์กาลลอนที่หนึ่งหนึ่งคนแล้วก็ ยิง รู้สึกจะลอดขาบิลฟิตไปยิงหักข้อครับหักข้อเข้าเสาแรกนะครับโอนาน่าล้มตัวไม่ทันเพราะว่า โดนบังด้วยแล้วก็ตามทรงอ่ะคือกะว่าเขาอาจจะยิงเสาสองหรือเปล่าแต่ว่าล้มตัวมาไม่ทันแต่นี่จะไปโทษโอนาน่าไม่ได้หรอกต้องชม มาร์ติเนลลี่ที่เขาทำได้ดีมากๆนะครับก็อาร์เซนอลนำ สองหนึ่งนะครับท้ายเกมแมนเต็ดพยายามบุกนะก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่า ก็ทำไม่สำเร็จนะครับเตะมุมสุดท้ายของเกมนะครับแมนเต็ดเปิดเข้ามาแล้วก็ จอห์นนี่แว่นหม่งเข้านะครับแต่มันเป็นการฟาวล์เนื่องจากว่ามันชัดเจนว่า อีธานวิลลี่เนี่ยโอ้โหกระโดดขึ้นไป tackle นะครับใส่คาวไฮ ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลแบบเต็มๆนะครับก็จบเกม เก้าสิบ นาทีที่ อาร์เซนอลชนะ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ถามว่าที่ได้เห็นจากฝั่งแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีอะไรที่พอจะพูดถึงได้บ้างนะครับต้องบอกว่าแฮร์รี่ อามาสกับโทบี้ คอลลิเยอร์ชัดเจนนะครับว่าทำไม เอริก เทนฮากจัดเข้าไปอยู่ในหมวดของทีมชุดใหญ่แบบทีมชุดแรกในตอนนี้เพราะว่าสองคนนี้ดูดีเลย อามาสเนี่ยเทคนิคดีชัดเจนนะครับการแก้พงแก้ press พลิกบอลหนีเนี่ยคล่องแคล่วมากนะครับความเป็นเกมมีสูงนะครับ โทบี้ คอลลิเยอร์ความเนี้ยบอาจจะน้อยหน่อย แต่เขาเป็นคนที่ ตัดบอลนะครับเข้าไปเบียดแย่งบอลได้ค่อนข้างดีนะครับต้องรอดูว่าจะได้รับโอกาสมากเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะเมื่อฤดูกาลเปิดแล้วคาดว่าสองคนนี้จะอยู่ในขุมกำลังของทีมและอาจจะไม่ได้ลงเล่นทันทีหรอกครับแต่แบบซ้อมกับทีมชุดใหญ่มีชื่อบนม้านั่งสำรองอะไรเงี้ย น่าจะได้เห็นบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมสันเมาท์เป็นอีกคนนี้ต้องพูดถึงครับวันนี้เขาได้รับบทบาทในตำแหน่งของเบอร์สิบของบรูโน่นะครับแล้วก็ ทำได้ดีมีความทุ่มเทแล้วเมาท์เนี่ยแล้วก็เขาเป็นคนที่ คือฉลาดนะครับเอาง่ายๆคือคือไม่ได้เทียบทีมอื่นนะเอาเทียบแมนยูไนเต็ดเนี่ย การออกบอล การคิดเล่นบอลจังหวะเดียวจังหวะแรกเนี่ยมันดีครับแต่บางครั้งเนี่ยเพื่อนเนี่ยยังเล่นแบบ ติดห่วงบอลนะครับติดเล่นบอลมากจังหวะนะครับมันก็เลยไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่แต่ถ้าที่เห็นเนี่ยเมาส์ดีขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับขออย่างเดียวอย่าเจ็บฟิตไปเรื่อยๆเชื่อว่าจะมีบทบาทสำคัญในฤดูกาลนี้นะครับ มาคาแรดฟอร์ดก็อยากให้พูดถึงนิดนึงมาคาแรดฟอร์ดเนี่ย แรดฟอร์ดเปิดโลกก็เปลี่ยนอันนี้เรื่องจริงนะครับ เพ <clears throat> ราะประตู หนึ่งศูนย์ เนี่ย มาจากเขาเหลือบแล้วก็ เปิดจังหวะเดียวสวยๆเลยให้ฮอยลุนหลุดเข้าไปยิงนะครับแต่หลังจากนั้นพอ แมนยูเต็ดแก้ press ได้บอลแก้ press จากแดนตัวเองขึ้นมากลางสนาม คนนู้นคนนี้ให้บอลกันพอมาถึงแรดฟอร์ดมันจะต้องช้าตลอดแล้ว อาร์เซนอลก็ลงมาเป็น shape เกมรับเรียบร้อยแล้วแรดฟอร์ดจะมีความลังเลยังแบบ จะให้ดีไหมหรือว่ากูขอเลี้ยงนิดนึงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ คิดช้าไปเล่นช้าไป สองถึงสาม วินาทีเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับบอลระดับนี้ไม่ได้แล้วนะครับแรดฟอร์ดยังต้องปรับอีกเยอะเลย คุณคุณยังติดเล่นเหมือนเดิมอะบางครั้งเล่นมากจังหวะแล้วหลังจากนั้นคือไม่ค่อยเปิดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่แรดฟอร์ดจะต้องปรับเยอะๆเลยนะครับ ส่วนเวบิซาก้าก็ยังมีลูกทรงมั่วเหมือนเดิมนะแต่วันนี้ดูมีความ คือเล่นตามซ้อมนะครับมี drill ที่รุดฟานนิสรอยเป็นคนคุม drill ก่อน ในช่วงซ้อมหรือว่าก่อนเกมเนี้ย ฝึกเล่นกันเจ็ดคนให้บอลอะไรเงี้ย วามิซาก้าดูดีขึ้นมาตรงนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เนี้ยบอะไรนะครับก็ คือคุณอย่าไปฝากความหวังมากกับวามิซาก้าแล้วกันเอาประมาณนี้นะครับนั่นคือเกมใน เก้าสิบ นาทีที่เห็นนะครับแม้แต่ชุดแรกโอเคใช้ได้เลยแต่ชุดสองซึ่งเป็นเด็กเป็นตัวสำรองอะไรเงี้ยก็ยังสเปะสปะอยู่เจดอนซานโชลงมาในครึ่งหลังเวลาได้บอลก็คุกคามได้บ้างแต่บางทีเพื่อนเติมมาน้อยอะไรเงี้ยก็ลำบากนะครับก็เดี๋ยวรอดูต่อในเกมต่อไปที่จะเจอเรอัลเบติสทีนี้มาที่มาที่การดวลจุดโทษนะครับ อาร์เซนอลได้ยิงก่อนนะฟาบิโอเวรายิงเข้าไปแม็กโทมิเนยิงเข้าไป หนึ่งหนึ่ง ครับคนที่สองฮาวแบดยิงโดนโอนาน่าเซฟนะครับจอห์นนี่แว่นยิงนะครับให้แมนยูนำนะครับคนที่สามครับยาคูบคิวิออยิงออกนะครับแต่อีธานบิลลี่ก็ยิงออกเหมือนกันนะ เพราะนั้นแมนเต็ดยังนำ สองหนึ่ง พอคนที่สี่เนี่ยมาตินเนลลี่ยิงเข้าคริสเตียนเอริเซนก็ยิงเข้านะครับคนสุดท้ายกาเบรียลมาติเนลลี่ถ้าไม่เข้าแมนยูเต็ดชนะเลยอ่ะมาติเนลลี่เอ่อขออภัยกาเบรียลมากันเยสนะครับกาเบรียลมากันเยสก็ยิงเข้านะครับ ทีนี้คนสุดท้ายของแมนเต็ดคือซานโชนะครับถ้ายิงเข้าชนะแล้วก็เจดอนซานโชก็ไม่พลาดนะครับแปเข้าไปนะครับเพราะนั้นแมนเต็ดก็เป็นฝ่ายเอาชนะจุดโทษอาร์เซนอลไปได้สี่ประตูต่อสามนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับมันเป็น จัด friendly สนุกสนุกเอ้ยทำไมชนะแล้วต้องมายิงจุดโทษอย่าไปซีเรียสนะครับสนุกสนุกนะครับก็ถือว่าเป็นการฝึกจุดโทษฝึกการยิงฝึกรับ บรรยากาศแรงกดดันไปด้วยในตัวสำหรับทั้งสองทีมนะเพราะตอนยิงจุดโทษเนี่ยชัดเจนนะทั้งสองฝ่าย น่าเครียดเอาจริงนะครับทั้งนักเตะทั้งโค้ชนะมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเออนะครับเอาล่ะประมาณนี้นะครับนั่นก็คือ wrap up นะครับเกมแมนเต็ดกับอาร์เซนอลที่เพิ่งอุ่นเครื่องจบลงไปนะครับเดี๋ยวติดตามกันในเกมต่อๆไปนะครับว่าจะเป็นยังไงมีเห็นตัวผู้เล่น คนใหม่คนไหนกลับมาเข้าแคมป์แล้วได้ลงสนามบ้างไหมอะไรยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะครับแล้วก็ ฝากติดตามอาการบาดเจ็บของเลนี่โยโรแล้วก็ราสมุสฮอยลุนนะครับมีอะไรผมจะมาอัปเดตนะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ